เราเป็นผู้วาดเขียนอนาคต เราเป็นผู้กำหนดโชคชะตา เราเป็นผู้ชี้ทางนำจิตใจ ร่วมใจเป็นหนึ่ง เราทำได้มากกว่าที่คิด ค่ำคืนสุดประทับใจ เวทีแห่งเกียรติยศ 11 ภูมิภาค ความฝันหนึ่งเดียว สิงคโปร์ มาเลเซีย อินโดนีเซีย ไต้หวัน ประเทศไทย ฟิลิปปินส์ เมียนมา ญี่ปุ่น ฮ่องกง เวียดนาม ยุโรป กลายเป็นผู้ทรงเกียรติสูงสุดของ RIWAY ที่ผ่านมาเราได้พิสูจน์ถึงความเยี่ยมยอดของ RIWAY พบกับ คืนแห่งเกียรติยศกันยายน 2563 ทาง Facebook Live